หนุ่งหนิงเนี่ยจะไป staycation ที่ห้องเพนท์เฮาส์ซึ่งก็เป็นห้องที่ดีที่สุด ถ้ามายืนตรงนี้จะรู้เลยว่าคือวิวเนี่ยคือรอบแบบหนึ่งร้อยแปดสิบองศา ฮัลโหลน้องบิว
ฮัลโหลพี่นุ้งนิงสวัสดี
เชฟเนี่ยเคยเปิดร้านอาหารก็ได้มิชลินอ่ะสองดาว อร่อยมาก
น่ารัก Yes
มาร่วมท่องเที่ยวเปิดประสบการณ์ไปกับหนุงหนิง และรายการ Lady a Voyage กันนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะหนุงหนิงอยู่ที่โรงแรม V กรุงเทพค่ะ วี ไอ อี นะคะ ไม่ใช่ ดับเบิลยู อี ค่ะ ต้องบอกว่า V Hotel เนี่ยเป็นเครือเดียวกับ V Villa หัวหิน แล้วก็ V Villa ภูเก็ตที่กำลังจะเปิดเร็วๆนี้ เดี๋ยวตามหนิงมาดูข้างในค่ะว่าเป็นยังไงค่ะ แล้ววันนี้เนี่ยก็คือเป็นโอกาสพิเศษ เพราะว่าหนูหนิงตั้งใจจะมาทานอาหารฝรั่งเศสที่เพิ่งเปิดใหม่เลยของที่โรงแรม V นะคะ นั่นก็คือห้องอาหาร Signature Bangkok นี่เอง เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปกินอาหารเนี่ยหนูหนิงเนี่ยจะไป staycation ที่ห้อง penthouse ซึ่งก็เป็นห้องที่ดีที่สุดที่โรงแรม V ค่ะ ตามไปดูกันเลยค่ะ
พี่นิกสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ นี่เราก็มาอยู่ที่ชั้น ยี่สิบหก แล้วนะคะ เพราะว่าวันนี้เราจะมานอนเพนท์เฮาส์ค่ะ เดี๋ยวให้คุณก้องพาดูหน่อย วันนี้คือเราจะไปอยู่เพนท์เฮาส์เบอร์สองใช่ไหมคะ
เบอร์สองครับผมครับผม
ไปเลยค่ะ
เชิญครับคุณหนิงครับ ซึ่งเข้ามานี้ก็จะอ่าเป็นโซนของ living room แล้วก็อ่าจุดเด่นของเราตรงส่วนหนึ่งก็คือว่าจะเป็นวิวอ่าแม่น้ำเจ้าพระยาครับ
ค่ะ ถ้ามายืนตรงนี้จะรู้เลยว่าคือวิวเนี่ยคือรอบแบบหนึ่งร้อยแปดสิบองศา
ใช่ครับ
แล้วก็คือพอเพดานสูงโปร่งก็รู้สึกว่ามันเข้ามาแล้วมันรู้สึกเหมือนอยู่บ้านนะ
ครับผม ใช่ ถัดจากห้องอ่า living room ตอนนี้เราก็จะเป็นโซนของตัว dining table แต่ว่าก็จะเป็น casual ไม่เป็นทางการมากครับผม
อ๋อ
แต่ว่าเราก็จะสามารถที่จะแบบเนรมิตให้เป็นแบบ
ค่ะ
fine dining ได้ครับผมผมขออนุญาตอ่าเชิญข้างในห้องอ่า
ต้องแบบ ค่ะ
bedroom นะครับผม
ค่ะ
ซึ่งอ่าตรงซ้ายมือเรานี้ก็จะเป็นโซนของ
โอ
ห้องน้ำ bathtub
้ ก็เดี๋ยวคืนนี้จะต้องนิดนึงนะคะแช่น้ำ
เชิญครับ คือตัวไฮไลท์ของห้องเพนท์เฮาส์สองทั้งหมดจะอยู่ที่เตียงนอนตัวนี้ครับผม
ค่ะ ทำไมคะเป็นยังไง
เพราะว่า จะเป็นไซส์พิเศษ
อ๋อต้องขอบคุณคุณก้องมากนะคะแต่ว่าตอนนี้คือว่าหนึ่งเนี่ยจองห้องอาหาร
นุ่มกว่าปกติครับผมครับ เพื่อความ Executive ครับผม
Signature ไว้
ครับผม
เดี๋ยวขอไปแบบไปแต่งหน้าทำผมอะไรนิดนึงเพราะว่านัดน้องบิวไว้ด้วยค่ะ แต่งหน้าทำผมนิดนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องไปกินดินเนอร์ นี่คือก็ต้องใช้ไดร์ของ Create Ion นะคะ เพราะว่าทำง่ายมากแล้วก็ไม่ร้อนมือ ฮัลโหลน้องบิว
ฮัลโหลพี่นุ้งนิงสวัสดีค่ะ ฉันได้มากี่แล้วเว้ย
อันนี้นะคะน้องบิวนะคะแขกรับเชิญ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ต้องเรียกว่าขาประจำของ Lady Voyage นะคะ
ขาประจำ ขาประจำจริงๆใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
วันนี้เดี๋ยวคุณพี่นะคะ เชิญคุณน้องมาเปิดประสบการณ์อาหารฝรั่งเศสที่ไม่ธรรมดา เพราะว่าที่นี่คือเป็นเชฟเทอรี่ดาโปคือมิชลินสองดาว
ว้าว
อ่า คือเป็นคนคิดค้นเมนูทำคอนเซปต์นี้เลย
ค่อนข้าง private เหมือนกันเนาะ
ไม่คือที่เนี่ยต้องบอกว่ารับจำกัดวันละ สามสิบ ที่นั่งเท่านั้น
แปลว่าก็ต้อง reserve มาก่อน
ต้องจองใช่แล้วคือตอนนี้คือบอกว่าเต็มตลอด
book มาก่อน ว้าว
เต็มตลอด
no who no อะไรไม่รู้เท่า no who กับขอบคุณกับขอบพระคุณจริง
ด้วยความยินดีค่ะอ่ะ เดี๋ยวจองไว้นะคะ คุณ Aranee ค่ะ
ๆ อ่า ได้ค่ะ
ค่ะ
ไปค่ะ นี่ไง Rare beautiful approachable
เออใช่ แรนี่นะคะหายาก
beautiful สวย
พวกเรา เพราะว่าจริงๆจะบอกว่าที่เนี่ยเป็นอาหารฝรั่งเศสใช่ไหมแล้วก็เป็นคอนเซปต์ดอกไม้
นะ ค่ะ อืม อืม
แล้วก็อย่างที่พอคือจริงๆถ้ามาบอกราคาน้องบิวนะจะว้าว จริงๆมันมี
ซึ่ง
สาม คอร์สกับ ห้า คอร์ส
อืม
อืม ใช่แต่วันนี้เรากินแบบจัดเต็มนะ
ฮะ
คือแบบว่า Le Grand Bouquet
อ่ะเออเออเออ
อ่ะ Le Grand ก็แปลว่าใหญ่ ถูกไหมอ่ะก็ดอกไม้อันนี้คือเรากินแบบห้าคอร์สอ่า
bouquet คือดอกไม้ ดอกไม้บานแฉ่ง ห้าคอร์สห้าคอร์สคุณพี่
ห้าคอร์สแต่ความเป็นจริงอ่ะ
วันนี้ฉันนับแคลไม่ถูกเลยแต่ว่าไม่เป็นไรฉันข้ามไป
คือจริงๆเชฟเนี่ยเคยเปิดร้านอาหาร
อืม
เอ่อของเขาเองที่ฝรั่งเศส
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ได้มิชลินอ่ะสองดาวอยู่ที่นู่น ทีนี้เชฟก็แบบว่าเลิกไปแล้วก็เลยมาเอเชีย
ดีจัง อ่า
อ่า นี่ไงก็เลยเป็นโชคดีของพวกเรา
เป็นบุญของน้อง
เป็นบุญของพวกเราด้วยที่ได้กินอาหารฝรั่งเศสในสไตล์เหมือนอยู่ฝรั่งเศสจริงๆอ่ะดูต้องบอกว่าที่อยากมาที่เนี่ยเพราะว่าพี่หนิงดูรูปในเว็บไซต์
อ่ะถูกถูกถูก อ่าเลิศ อ่า
แล้วก็คืออย่างที่ส่งให้น้องบิวไงว่าคือแบบอาหารมันดูดีมากอ่ะแล้วมันเป็น lady มากๆเราต้องมาไหม
ค่ะค่ะ อืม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  อ่ะใช่ใช่ใช่วันนี้ความพิเศษก็คือนัดกันใส่สีชมพู
เออ
ซึ่งมันอาจจะดูมืดนิดนึงแต่นี่คือสีชมพูพยายามชมพูอยู่
เออใช่
อันนี้อันนี้คือ ดอกใหญ่มาก อันนี้คือไม่ได้ว่าตัวเองแต่คือ เป็นดอกไม้ที่อยู่ตรงมือ
อันนี้ยังไม่ได้เข้าคอร์สหนึ่ง
อันนี้แค่คานาเป้นะคะ เรายังไม่เริ่มคอร์สสักคอร์สเลย
อันนี้แค่คานาเป้
ลองดูว่ากว่าจะไปถึงคอร์สที่ห้าเราจะมีสภาพร่างหรือว่า พุงเราเป็นยังไง
เฮ้ย
อร่อยไหม
ละมุนมากมาก
ละมุนไหมละมุนไหมบอกแล้วว่าละมุนมาก
ละมุนมากมาก
อันนี้กินได้ไหมเนี่ย อันนี้คือของกินไหม
ไม่น่าใช่นะคะ อันนี้ยังไม่ edible
ไอ้กลมๆคือของกินไหม อันนี้เป็นเสน่ห์ค่ะ ใช่ไหมเห็นไหมที่ฉันบอกแล้วมันกินได
อ๋อ อ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่ อ๋อมาคู่กั้บอันนี้ อ๋อใช่ใช่
คุณดูนี่นะคะ ด้วยความที่วันนี้คุณพี่หนุ่งหนิงบอกว่าเราจะมาทานอาหารที่มันมีความส่วนผสมของดอกไม้ ทีนี้คุณพี่ก็เลยเตรียมสิ่งนี้มาให้ดิฉันใหญ่มาก แต่ความพีคกว่าคือ ตอนแรกคุณก็จะสงสัยว่าอันนี้คืออะไรคะคุณพี่ อ่ะคุณพี่โชว์
ก็บานได้แล้วก็หุบได
หุบได้
้ ดอกม่วงดอกไม้ให้เข้ากับธ
นี่คือีทัดหูเพื่อโชว์ตุ้มหูเหรอหรือยังไง
ม อ๋อก็แบบดอกไม้ไง Lobster นะ อันเนี้ยคือที่เขาบอกอันนี้มันมาจากแคว้นเบอร์ตานก็คือบริทานี
อืม
lobster ที่เนี่ยเขาก็จะมีความหวานตัวใหญ่
อืม อ่า อ่า
เนื้อแน่น
กุ้งหวานฉ่ำ
อืม
แล้วก็คือ หอมมากเลยพี่หนุ่งหนิงอร่อยมาก
ใช่
จริงๆแล้วก็ คนมาเดทก็เหมาะ
หม้อ
หรือเอาจริงถ้าเป็นแบบเพื่อนสาวล้วนๆผู้หญิงผู้หญิงเลยก็เหมาะ
ก็เหมาะ
เมื่อกี้ที่บอกว่าขนมปังร้านอาหารฝรั่งเศสหรือร้านอาหารทั่วไปที่จะบอกว่าดีหรือไม่ดีเราต้องดูที่ขนมปังนี่คือยังไงคะคุณพี่
ทั่วไป อ่ะก็คือแบบ basic ของแบบเวลาเรามาทานอาหารยุโรปเนาะอาหารแบบฝรั่งเนี่ยมันก็อันดับแรกเขาต้องเสิร์ฟขนมปังกับเนยอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ อ่าใช่ใช่
ใช่ไหมถ้าถ้าแบบร้านไหนจะดีไม่ดีก็ต้องดูจากนี่ไงขนมปังว่าเป็นยังไงอย่างที่เมื่อกี้เขาใช้ homemade ยีสต์สูตรคุณแม่
อืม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 
แล้วก็ต้องดูเนยด้วย ไม่เลยจะบอกว่าที่นี่คือทุกอย่างใช้วัตถุดิบจากฝรั่งเศสจริงๆไง
เออ คือเขาก็ import เข้ามา
ใช่ แล้วเชฟเขาก็เป็นผู้กว้างขวางมีพ่องมีเพื่อนนะ
อาหารจานนี้เชฟตั้งชื่อว่า Fisherman Friend นะคะ เพราะว่าเป็น
อืม
Fisherman Friend จริงๆ แต่ว่ารสชาติจะไม่เย็น
<laughs> มันคนละอันค่ะ
มีมุกมีมุก
ตัว Fisherman Friend ก็คือจะเป็นเพื่อนเชฟ
เป็นแบบเรือเพื่อน เพราะว่ามันก็จะได้ของที่สดใหม่ในแต่ละ week เพราะฉะนั้นก็จะเป็นการเซอร์ไพรส์ว่าแบบ
อ๋อ
week หน้ามากินอาจจะไม่ใช่อันนี้
บิ๊กนะ อาจจะไม่เหมือนเดิมอ๋อเลิศ
ใช่ ปลาสดมากแล้วก็ซอสเป็นแบบเหมือนมีความแบบ herb herb อะสมุนไพรอะ
ฟราบฟราบแล้วก็ทิ้งไว้ทิ้งไว้เหมือนลืมอ้าวลืมไปแล้วว่าเรามีขนมปังอยู่
ฟรับเห็นไหม ดูดูด้วย
ดูดิ คุณพี
ดีอ่ะ
่
นี่
ชื่นชมมาก
นี
อันนี้คือดอกไม้ที่ทำจากมันฝรั่ง
่
สวยไหมสวยเนาะ
จริงๆแล้วเนี่ยนะ มันเป็นแบบ มันเป็นการที่เรารู้สึกว่ามันมัน art appreciation มาเสพแบบศิลปะการตกแต่งอาหารอะของประดับเรากินได้หมด
อืม ของแบบกินได้หมด เนี่ยนะ ถ้าแบบไม่ใช่อาหารเขาก็ <laughs> อยากเอามาเป็นกิฟต์ติดผม
เออใช่
อนุญาตนะคะ
เหมือนผ้าลูกไม้อะ เหมือนผ้าลูกสวย
สวยไหมสวยเนาะสวยเนาะโอเค รู้สึกว่า
หืม
รื่นรมขั้นสุด
รื่นรมมากจริง
มาก ๆ แล้วคือ มันไม่มีที่ติอ่ะ
ใช
ไม่มีที่ติเลยคือทั้งความสวยแล้วก็รสชาติ
่
ตอนนี้คือให้สิบเต็มสิบ
แต่ไม่ได้อวยเวอร์นะอันนี้พูดจริงๆ
เออเออจริง
เพราะว่าถ้าจะมาถามว่าแบบอะไรดีกว่าอันไหนคือไม่ได้เพราะว่ารู้สึกว่าเชฟอ่ะเขาไล่เรียงการคิดมาแล้วด้วยนะในแต่ละเมนูอ่ะ
ๆอืม สวยมาก
แต่จริงๆคารามันซีอะถ้าเอาแบบง่ายๆเลยนะ
ค่ะ
คนไทยก็คือส้มจี๊ดนะ
อ๋อ
ใช่
คารามันซี
ใช่ก็คือส้มจี๊ด
Marigold flower Marigold flower
marigold ก็คือดอกดาวเรือง
เก้าอี้นี้โต๊ะนี้ดี
ดี
เพราะว่านั่งทานไปก็
เบอร์อะไรคะ เดี๋ยวจะบอกเลขเด็ดโต๊ะให้ แต่ว่าจองยากนะ
ไม่เพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะทานไปแล้วอย่างนี้
ทำไมคะ เออไม่ได้ตั้งใจดู ไม่ได้ตั้งใจด
ไม่ตั้งใจดูไม่ได้ตั้งใจดูแบบบังเอิญสายตาหันไปูเห็นเฉยๆ
ูไม่ได้ตั้งใจด เออ
<laughs>
Ready?
Yep.
Pick up the tree. You will see the you will see the surprise.
Pick up the tree. อืม
ไหนดูเซอร์ไพรส์โอ้
ว้าว
ยน่ารัก
น่ารักมาก So we actually can eat it.
ลักน่ารัก
Not like, not like.
Yes, very nice.
Yeah, yeah.
Thank you so much.
Yeah, especially yeah.
Thank you so much. อันนี้มีอยู่ในเมนูไหม
ไม่มี นี่คือเซอร์ไพรส์ไง อันนี้เหมือนอารมณ์ไข่อีสเตอร์
เออ
เออที่ที่แบบว่าต้องต้องทุบตอนอีสเตอร์
อันนี้กินได้นะ
กินได้ วันนี้นะคะเราก็ได้มาชิมอาหารนี่นะคะ Le Grand Bouquet Discovery and Heritage by Thierry Drapeau นะ รู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
อิ่มเอม ไม่รู้จะหาคำพูดว่าอะไรแต่แต่มันค่อนข้างครบใน sensation ทั้งหลายอย่าง อาหารทุกจานสวยและอร่อยมาก
พอเรารู้สึกว่ามาที่นี่แล้วเรารู้สึกสนุก
อืม
มันแปลกนะ คือเรารู้สึกตื่นตาตื่นใจตลอดเวลา เรารู้สึกว่าแบบอยากจะดูว่าอันต่อไปจะเป็นยังไง
ใช่
อ่า เราอยากรู้ว่าของหวานเนี่ยคือเขามีเซอร์ไพรส์เราตลอดเวลาด้วย
เออ ถ้าถ้าให้คะแนนก็คือให้สิบเต็มสิบ
ว้าย วันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องบิวนะคะ ที่มาร่วมเปิดประสบการณ์กับ
แหม
Lady a Voyage อ่า
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย คนที่ต้องขอบคุณคือขอบกับขอบคุณคุณพี่ค่ะ อร่อยมากแล้วก็มีความสุขมาก
ด้วยความยินดีค่ะ ค่ะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ
กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกริ๊งแล้วรอดูว่าคุณพี่หนุ่งหนิงเนี่ยจะพาไปเอโวยาชที่ไหนนะคะ
บ๊ายบายค่ะ